แนวข้อสอบภาษาอังกฤษระดับมัธยมต้นชุดที่ 1 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
The teacher asked us to blank our homework before coming to class. 1. Ignore. 2. Complete. 3. Erase. 4. Cancel.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 คำว่า complete หมายถึง ทำให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของประโยคที่ระบุว่า ครูขอให้นักเรียนทำการบ้านให้เสร็จก่อนเข้าชั้นเรียน
ข้อที่ 2
Lisa was blank when she realized she had lost her wallet. 1. Delighted. 2. Disappointed. 3. Excited. 4. Relieved.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 คำว่า disappoint หมายถึง ผิดหวัง ซึ่งเหมาะสมที่สุดในบริบทนี้ เมื่อลิซ่าตระหนักว่า เธอทำกระเป๋าสตางค์หาย เธอจะรู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์นั้น
ข้อที่ 3
A. I can't find my science book anywhere. B. Did you check blank your desk? 1. Under. 2. Around. 3. Over. 4. From.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 คุณได้ตรวจสอบใต้โต๊ะของคุณ หรือยัง ซึ่งเป็นประโยคที่มีความหมายสมเหตุสมผลเมื่อพูดถึงการหาสิ่งของที่หายไป
ข้อที่สี่
A. How often do you practice the piano? B. I try to practice, blank, but sometimes I miss a few days. 1. Weekly. 2. Rarely. 3. Regularly. 4. Quickly.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 หมายถึง ฉันพยายามที่จะฝึกฝนเป็นประจำ ซึ่งเหมาะสมที่สุดในบริบทของการถามเกี่ยวกับความถี่ในการฝึกเล่นเปียโน
ข้อที่ห้า
I have been studying English, blank, I was a child. 1. Since. 2. 4. 3. By. 4. At.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 หมายถึง ฉันเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ซึ่งใช้ since เพื่อบ่งบอกช่วงเวลาเริ่มต้นของการกระทำที่ยังคงดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบัน
ข้อที่หก
There, blank, many interesting books in the library. 1. Is. 2. Are. 3. Be. 4. Was.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 หมายถึง มีหนังสือน่าสนใจมากมายในห้องสมุด โดยใช้ are เพราะ book เป็นพหูพจน์และ are เป็นกริยาที่ใช้กับประธานพหูพจน์
ข้อที่เจ็ด
When she arrived at the party, everyone, blank, already gone.
1. Has. 2. Had. 3. Was. 4. Is.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 หมายถึง เมื่อเธอมาถึงงานปาร์ตี้ทุกคนได้ออกไปแล้ว โดยใช้ had ในรูปแบบ past perfect เพื่อแสดงว่ากิจกรรม การไป เกิดขึ้นก่อนกิจกรรมอื่น การมาถึงในอดีต
ข้อที่ 8
My sister and I, blank, our homework together every evening. 1. Does. 2. Do. 3. Doing. 4. Did.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 เราใช้ do เพราะประธานคือ my sister and I ซึ่งเป็นรูปพหูพจน์ดังนั้น เราจึงต้องใช้ do แทน does ซึ่งใช้กับประธานเอกพจน์ ในขณะที่ did เป็นอดีตและ doing เป็นรูปกริยาที่ต่อเนื่อง
ข้อที่ 9
They didn't go to the park because it, blank, raining. 1. Was. 2. Were. 3. Is. 4. Are.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 ใช้ was เนื่องจากเราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต โดย it was raining แสดงถึงการเกิดฝนในช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้ไปที่สวนสาธารณะ
ข้อที่ 10
Which sentence is grammatically correct?
1. She go to the store every Saturday. 2. She goes to the store every Saturday. 3. She going to the store every Saturday. 4. She gone to the store every Saturday.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคนี้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เพราะใช้กริยาที่เหมาะสมกับประธาน she ในประโยคปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.